สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาเที่ยวตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดที่ พันทิพย์นะคะ พันทิพย์พลาซ่างามวงวานนะคะ พามาเดินเที่ยวชมสินค้า เยอะแยะเลยนะคะ มีของขายเยอะเลยนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็ของกินนะคะ กับข้าว ทุกอย่างเลยนะคะ มาที่นี่ทีเดียวได้ครบเลยนะคะ แล้วก็เดินช็อปแบบสบายๆเลย ไม่ ไม่ต้องกลัวแดด ไม่ต้องกลัวฝนนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดนัดติดแอร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่เจ็ดเดือนกันยายนนะคะ พามาเที่ยวชมกันนะคะ เป็นวันหยุดนะคะ ก็จะมีของขายมากมายนะคะ คนก็มาเยอะเลยนะคะ คนมาช้อปปิ้งกันเยอะเลย
เราสา เราสามารถ
ต่อได้บ่เป็นหยัง
อยู่ที่งามวงวานนะคะ
สามารถไปเปลี่ยนสายได้บ่น้าอ้าย
ใกล้ๆกับเดอะมอลล์งามวงวานนะคะ
เอาสายของเก่านั่นบ่ เออ ไปเบิ่ง
มาเที่ยวชมกันได้นะคะ สินค้ามีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งแบบมือสองแล้วก็สินค้าใหม่ก็มีนะคะ มือหนึ่งมือสองนะคะ มีให้เลือกกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ กระเป๋าสวยๆ รองเท้า เสื้อผ้า มีให้เลือกกันเยอะเลยนะคะ เดินชมเพลินๆ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ สินค้าสวยๆ มุมนี้ก็จะเป็นของตกแต่งบ้าน รองเท้านะคะ รองเท้า รองเท้าเสื้อผ้า กระเป๋านะคะ โซนนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ จะมีกระเป๋าเป้ กระเป๋าสะพาย สวยๆนะคะ ถ้วยชามนะคะ ถ้วยกาแฟ จาน ถ้วยจานสวยๆ มาให้ มีมาให้เลือกกันเยอะเลยนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ ใครที่ชอบเสื้อผ้านะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ มีให้เลือกมากมายเลยหลายแบบเลยนะคะ สวยๆงามๆนะคะ เครื่องประดับนะคะ มีโอกาสก็มาเดินเที่ยวชมกันนะคะ เดินทางก็สะดวกนะคะ เดินทางสะดวกมากเลย มีรถผ่านรถสาย หกสาม นะคะ หกสาม สองสี่ สองสี่ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า หกสาม เนี่ยก็มาจากขึ้นมาจากจตุจักรนะคะ จตุจักรมาที่ผ่านเกษตรศาสตร์นะคะ มหาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็ไปทางงามวงวาน เดินทางสะดวกมากเลยนะคะ มาเที่ยวชมนะคะ เดินสบายๆนะคะ มาหลายรอบแล้วนะคะ ชอบ ชอบมากเลยนะคะ กว้างขวางก็เดินสบายๆ เสื้อผ้าก็สวยๆนะคะ นี่ค่ะ ขนมของกินก็มีนะคะ ขนมแบบไทยๆ
หิวข้าวยัง
กระโปรงเสื้อผ้ากางเกงนะคะ มีให้เลือก หลายแบบหลายราคานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ ราคาก็ตามป้ายเลยนะคะ สี่สิบบาท หนึ่งร้อยบาทนะคะ กว้างขวางนะคะ เดินสบายๆเลย นักช็อปก็มากันเยอะเลยนะคะ เดินช็อปเหนื่อยแล้วก็มีร้านอาหารนะคะ มีร้านอาหาร ข้างล่างจะเป็นร้านอาหารก็จะเป็น จะอยู่ชั้นที่ห้านะคะ ชั้นที่ห้า ตรงนี้ตลาดนัดก็จะเป็นชั้นที่แปดเลยนะคะ ชั้นที่สูงที่อยู่สูงสุดเลยนะคะ ชั้นที่แปด มาง่ายนะคะ มาง่ายมาก เดินสะดวกสบายนะคะ เสื้อผ้ามีให้เลือกนะคะ มาพักผ่อนมาเดินช้อปปิ้งกันนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เสื้อผ้าสวยๆ ถูกใจนักช็อปแน่นอนค่ะ แฟชั่น เสื้อผ้าแฟชั่น ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ
ขายต้นไม
ต้นไม้ก็มีนะคะ
้
ต้นไม้ประดับ ต้นไม้สวยๆ ก็มีมาวางขายนะคะ ผักผลไม้ขนมต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ขนมอร่อยๆ นี่ค่ะ กว้างขวาง กว้างขวางมากๆเลยนะคะ